อ่ะ อันนี้เขาอยากจะร่วมคอนเสิร์ตด้วย อ่ะ โอเค โอเค test เสียงก่อน ตุ้ง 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 โอเค ไม่สิ ไม่ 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 นั่งดีๆ นักดนตรีอ่ะ ตุ้ง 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 โอเค มามามีไม่มีเสียงตัวเองแล้วนะอ่ะ ทำไมไม่มีเสียงล่ะ เอออ่ะ ตุ้ง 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 มันเขี้ยว พอยัง พอยังเอาเพลงอะไร Happy Birthday ไหม ตุ้ง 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 โอ้ เพลงจบพอดีลูก แยกวง แยกวง โอเค เดี๋ยวเราซ้อมใหม่นะ ขอบคุณในความร่วมมือครับ อืม ในความร่วมมือครับ